ไข่แข็งสองห้าหกสามอืมชื่อนี้เลย
วันนี้ครูอยู่ที่ร้านไอศกรีมทิพรสร้านไอศกรีมไทยระดับตำนาน
เป็น
เปิดมานานกว่า ห้าสิบ ปีบอกว่าเขาเป็นตัวจริงเรื่องไอศกรีมไทยเลยและโค้กมาที่สาขา
ต้อง และ
original ที่เตาปูนเลยนะครับจากที่จิ้มสั่งไปหลายเมนูก็เริ่มทยอยมาเสิร์ฟนะครับ
จาก เริ่มที่เมนูลำไย crumble
อันนี้เป็นไอติมกะทิผสมลำไยนะครับ หอมหวานกลมกล่อมลงตัวมากๆเสิร์ฟมาพร้อมลำไยสดๆกับคุกกี้
เสิร์ฟ
crumble เข้ากันสุดๆ
เมนูลำไยลอยแก้ว
อันนี้เขาจะเสิร์ฟมาพร้อมกับลำไยลอยแก้วเป็นถ้วยๆแบบนี้
นี้เลย
เมนูนี้เขารู้สึกว่ากินแล้วเนี่ยสดชื่นมากๆเลยครับไอศครีมลำไยสองเมนูนี้มีพิเศษแค่ช่วงนี้เท่านั้นนะครับ
ไอ
ไข่แข็งสองห้าหกสามอืมชื่อนี้เลย
ใช่ครับฟังไม่ผิดครับ เมนูนี้มีชื่อว่าไอติมไข่แข็ง สอง ห้า หก สาม เขาก็จะนำไข่มาเคลือบไอติมทั้งลูกแบบนี้เลยเสิร์ฟมาพร้อมกับซุปข้าวโพดอร่อยมากเมนูต้มแดงเขาจะเป็นไอศครีมรสกาแฟเข้มข้นมากๆโสมนัสที่มีความกรอบขนมต้มแดงที่มีความหนึบหนับว่าเมนูนี้มีหลาย
เสิร์ฟ เม อันนี้ กินกับ ขนม
texture มากๆเลยครับ
ใครเป็นสายทุเรียนห้ามพลาดเมนูนี้ถ้าหลับตาเนี่ยนึกว่าเอาทุเรียนมาปั้นเป็นก้อนไปแช่เย็นแล้วนำมาเสิร์ฟเลยมาคู่กับข้าวเหนียวสังขยาทุเรียนเลยว่าอร่อยแบบอร่อยมากๆ
เม มา บอก เมนูหอมหมื่นไมล์เขาจะเป็นไอศครีมกะทิเสิร์ฟมาพร้อมกับขนมปังปิ้งราดใบเตยช่ำ
เสิร์ฟ กลิ่นนี่คือหอมสมชื่อเมนูเขาจริงๆครับ
ปิดท้ายด้วย สอง เมนูสุดคลาสสิก
เยลลี่แดงวันวาน
กับกะทิทรงเครื่องเมนูนี้เขาให้เครื่องมาแบบจุกๆเลยครับไอศครีมทิพรสเขาโด่งดังมาจากไอศครีมกะทิรวมมิตรนะครับแต่คงว่าเขาไม่ได้อร่อยแต่ไอศครีมกะทิรวมมิตรนะครับอีกอย่างไม่ใช่แค่เมนูไอศครีมหน้าตาดูดีนะกินแล้วเนี่ยคืออร่อยทุกอย่างคืออร่อยมากๆสมกับที่ร้านอยู่มานานเป็นตำนานไอศครีมไทยเลย
สอง ไอ ครับ อีก แต่ ส และเขามีแบบกระปุกให้ซื้อกลับบ้านด้วยนะ
อ๋อลืมบอกเขามีอีก สอง สาขาที่เดอะมอลล์งามวงศ์วานกับแฟชั่นไอแลนด์อย่าลืมไปลองกันนะครับ